น้องหมาตาสีฟ้า ปอมสกี้ ปอมสกี้เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างไซบีเรียนฮัสกี้และปอมเมอเรเนียน ได้เป็นลูกสุนัขสายพันธุ์ใหม่ รวมความน่ารักทั้งสองสายพันธุ์ไว้ เป็นที่นิยมในสหรัฐอเมริกา โดยมีค่าสินสอดเฉลี่ยสูงถึง 2,000 ถึง 4,000 เหรียญ หรือ 69,145 บาท ถึง 138,610 บาทโดยประมาณ ตัวผู้สูงแค่ 15 นิ้ว ตัวเมีย 13 นิ้ว ทำให้หลายคนคิดว่าดูแลง่าย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ คือพวกเขาต้องการการดูแลสูง ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และถ้าไม่ได้รับการฝึกที่ดี พวกเขาจะเห่าเสียงแหลมไม่หยุด ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยงปอมสกี้ คุณต้องพร้อม มีเวลาดูแลและพาออกกำลังกายทุกวัน ปอมสกี้อาจเป็นสุนัขในฝันของคุณ แต่คุณพร้อมจะดูแลพวกเขาไปตลอด 15 ปีหรือยัง กดติดตาม เพื่อดูเคล็ดลับการเลี้ยงสุนัขดีๆ แบบนี้ต่อไป